ปลูกขมิ้นในกระถางใช้เง่าหลักและแง่งนะคะ แง่งนี้ต้องมีตาประมาณ สามถึงสี่ ตาขึ้นไป ใช้ใบไม้สดและใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออก ดินที่ใช้ปลูกนะคะ ส่วนผสมดินด้วนหนึ่งส่วน เกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน
วางขมิ้นลงในกระถางแล้วใช้ดินกลบบางๆ รดน้ำทุกวัน วางกระถางไว้บริเวณแดดรำไรประมาณ สามเดือน ขมิ้นก็จะงอกแล้วก็เป็นใบขึ้นมานะคะ นี่เรียกว่าใบขมิ้นคล้ายๆใบพุทธรักษา ขมิ้นชอบแดดจัดทั้งวัน หากว่าไม่มีแดดก็แดดครึ่งวันก็ได้ค่ะ ใบขมิ้นจะงอกขึ้นมาเหนือพื้นดินสำหรับเง่าหลักแล้วก็แง่งขมิ้นจะอยู่ใต้พื้นดิน เมื่อขมิ้นออกดอกจะบานอยู่เป็นเดือนและสวยงามมาก ดังนั้นขมิ้นจึงเหมาะที่จะเป็นไม้ประดับประจำ